ในช่วงโควิดนะครับรายได้ลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยปรับตัวมาทำขายออนไลน์แทน หลังจากที่ออนไลน์มันลดน้อยลงเราเลยต้องมาหากลุ่มลูกค้าเพิ่มขึ้นเพื่อให้รายได้เรากลับมาเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์โคตรสดซีฟู้ดนะครับ ปัจจุบันทำธุรกิจโคตรสดซีฟู้ดมาแล้ว สี่ ปี อยู่ที่มหาชัยครับ จุดเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากความชอบก่อนครับ ทำธุรกิจปลาสวยงาม คือใจตอนเด็กๆครับ ชอบพวกปลาสวยงาม ชอบพวกสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าอยากที่จะแบบเปิดร้านขายสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนั้นประมาณ ห้า ขวบครับพี่ อยากรู้เฉยๆครับว่าถ้าเราเรียนจบน้อยสุดเนี่ยได้ประมาณไหน แม่บอกว่ามสามอ่ะโอเค พอหลังจากนั้นก็เรียนมาเรื่อยๆครับ พอถึงมสามจริงๆ แม่ออกได้ไหมอยากเปิดร้านแล้ว แม่บอกว่าเรียนไปก่อน พอเรียนต่อเสร็จปุ๊บสอบเข้ามหาลัยได้ สอบติดที่มหาลัยศิลปากรเพชรบุรีครับ คณะสัตวศาสตร์สาขาผลิตเพาะพันธุ์สัตว์น้ำวิทยาศาสตร์ครับ สาเหตุที่อยากลาออกก็คือผมอยากเรียนรู้ในสิ่งที่แบบเราไม่เคยรู้อะครับ สิ่งที่มหาลัยอะครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่ผมอยากรู้ครับ โคตรสดซีฟู้ดนะครับ เริ่มต้นจาก
ความรู้ธุรกิจเป็นศูนย์
ผมอยากหาปูม้า หาหอยหวาน หาปลาเก๋าอะไรเงี้ยครับ ของทะเลสดๆเป็นๆเนี่ย เราไปถึงหน้างานจริงๆเนี่ย ไม่มีใครขายให้ครับ เพราะว่าเขามีขาประจำกันอยู่ทุกคนนะครับ เราก็ต้องเก็บทุนทำเรือหาเรือใหม่ เพื่อให้เขาเนี่ยหาของเข้ามาส่งให้เราครับ ตอนที่โคตรสดซีฟู้ดเริ่มใหม่ๆนะครับ หมึกเป็นนะครับ ในมหาชัยยังไม่มีใครขายเลยครับ ตอนที่ทำแพเอาเอาของขึ้นมาขายครับ ขายดีมากเลยครับ รายได้ช่วงนั้นเนี่ยอยู่ที่เดือนนึงก็เป็นล้านเลยครับ พอเราเจอช่วงโควิดเนี่ยครับเขาจำกัดเวลาสองทุ่มหน้าร้านต้องปิดแล้วกำไรลดลงไปประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลยต้องมาลองไลฟ์สดขายดูครับพี่เก่งๆก่อนเลยครับตอนแรกไม่รู้จะพูดยังไงครับเอาของเนี่ยน็อกสดที่มหาชัยมีเนี่ยเอามาลองขายดูไหมของฟรีซของสดมาขายน่าจะดีครับอันนี้ได้กำไรอันนี้ขาดทุนก็ถัวๆกันได้ครับแต่พอเรามีค่าใช้จ่ายค่าคนงานนะครับรายจ่ายเราเท่าเดิมครับเวลาขายก็ลดน้อยลงครับโอกาสขายก็ลดน้อยลงเหมือนกันเหมือนเราเอากำไรที่เราเคยได้มาครับมาประคับประคองในช่วงระหว่างนั้นนะครับถามตัวเองครับว่าเราจะไปต่อเราประคองอยู่หรือว่าเราดันทุลังอยู่อะไรแบบนี้ครับก็เลยปรึกษาที่บ้านว่าเอายังไงดีแม่เลยบอกว่าโอเคกลับมาทำที่บ้านเราดีกว่าก็ต้องตัดใจแหละว่าเอ้ยเราทำมาขนาดนี้แล้วถอยก่อนแล้วค่อยเดินใหม่ ปัจจุบันนะครับอยากที่จะทำเป็นแฟรนไชส์เพื่อลงไปแต่ละสาขาใน area ภายในกรุงเทพปริมณฑลก่อนนะครับแล้วก็กำลังการขนส่งเรามากพอแล้วเราสามารถ control ได้แล้วถึงจะขยับไปขนส่งที่ต่างจังหวัดครับของเราครับก็คือจะดูแลครบวงจรเลยครับระบบน้ำเรื่องตู้อุปกรณ์การ service สอนวิธีการแล่การจัดเก็บทุกอย่างเลยครับเพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้าครับเพราะลูกค้าบางท่านนะครับเขาไม่มีโน้ตฮาวเรื่องนี้เลยแล้วก็เอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาครับมา train สอนลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะขายได้ลูกค้าขายได้ผมก็ขายได้โคตรสดซีฟู้ดนะครับเราเน้นของคุณภาพก็คือสดแน่นอนครับมาถึงแบบหมึกยังดิ้นดิ้นทุกอย่างยังเป็นหมดครับทำของเป็นมันก็ต้องมีของตายใช่ไหมครับของตายเนี่ยครับเราสามารถจัดเก็บแล้วก็สามารถควบคุมการจัดการได้ดีกว่าครับแล้วเราสามารถ control ได้ว่า ปริมาณของสินค้าของเราเนี่ยเราจะส่งเราได้กำไรประมาณเท่าไหร่ ในส่วนของขายปลีกวันนี้เรามีสินค้าจากเรือเนี่ยมาลงหน้าเพจครับ แล้วก็รับตามออเดอร์ครับ เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสต็อกได้ครับ แต่เราสามารถที่จะจัดหาจัดส่งได้ทุกวันครับ การเริ่มต้นทำธุรกิจอะครับ มันดีครับ แต่การที่เราไม่ฟังใครเนี่ยแหละครับ มันอาจจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยไปต่อไม่ได้ครับ บางทีเราอาจจะต้องถอยสักก้าวครับ ควรถอยกลับมามองในจุดที่เรายืนอยู่ครับ ว่าเรามีอะไรบ้าง เราขาดอะไรบ้าง แล้วค่อยเติมในสิ่งที่เราขาดครับ วางแผนให้รอบคอบครับ เพราะเรื่องเงินกับเรื่องเวลาเนี่ยครับ เป็นต้นทุนของเราเสมอครับ อะไรที่มันดันทุรังนะครับ ลองฟังคำแนะนำคนอื่นเขาบ้าง ลองถอยมาสักก้าว แล้วธุรกิจจะไปต่อได้ดีครับ